สวัสดีครับ ผมนายจินจมนเลขที่ห้านะครับ แล้วก็นายสรนันท์ประกอบเพชรเลขที่หนึ่งครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำปฏิทินรูปแบบสำเร็จรูปนะครับ อันดับแรกเราก็ไปที่ Start ครับ แล้วก็ไปที่ออกโปรแกรมนะครับ แล้วก็ไปที่ Microsoft Office นะครับ เลื่อนไปที่ Microsoft Office Publisher นะครับ สองพันเจ็ด วันนี้นะครับเราจะทำรูปแบบปฏิทินนะครับ เราคลิกไปที่ Calendar ครับ นี่นี่คือรูปแบบสำเร็จรูปของปฏิทินนะครับ มีให้เลือกหลากหลายนะครับ แต่วันนี้เราจะทำตัวนี้ครับ คลิกดับเบิลคลิกสองครั้งนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนสีพื้นหลังได้นะครับ อันนี้ผมจะลองเปลี่ยนสีแล้วก็ลองเปลี่ยนพื้นหลังให้ดูครับนะครับดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ไปที่ Color นะครับ ไปที่ Fill Effect นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ วันนี้เราจะใช้แบบ True Color ครับ แล้วก็กดโอเคครับ
มีสวยไป
แล้วก็กดโอเคอีกรอบครับ นะครับสำหรับรูปวันนี้นะครับ เราเข้าไปที่ Clip Art ครับ อันนี้รูปรูปแบบที่เราเซฟไว้แล้วนะครับ ผมก็ไปที่ Picture from File นะครับ From File ครับ แล้วก็คลิกที่ background ครับ แล้วก็ไปที่เราเซฟรูปภาพไว้ครับ วันนี้ผมจะใช้ภาพนี้นะครับ เราสามารถขยายแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้ครับ ครับสำหรับการทำปฏิทินแบบสำเร็จรูปผมก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ